โรคซึมเศร้าคุณผู้ชมครับไม่ใช่โรคบ้านะครับอย่าเข้าใจผิดนะฮะ
ค่ะ
ก็แนะนำเลยง่ายๆครับออกกำลังกายเยอะๆครับสร้างเอนโดฟินฮะเป็นสารแห่งความสุขฮะ
ใช่ค่ะให้หลั่งกันออกมาเยอะๆนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเรารู้ตัวนะครับว่าคนใกล้ๆตัวของเราเนี่ยมีโรคขี้เหงา ซึมเศร้าเป็นเวลาต่อเนื่องนานถึงประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
ลากไปหาหมอเลยครับ
แน่นอนค่ะและถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องเครียดไม่สบายใจหรือกังวลเรื่องอะไรนะคะก็สามารถปรึกษาชูรักชูรสเราได้ทุกๆช่องทางเลยล่ะค่ะ
ประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้หญิงมาก ฉะนั้นประจำเดือนต้องสังเกตค่ะ มาเดือนละครั้ง มาไม่เกิน 7 วัน มีก้อนลิ่มเลือดได้เล็ก ๆ น้อยๆ แต่ว่าก้อนลิ่มเลือดนั้นต้องไม่โตเกินกว่า 2 เซน
จริงหรือเปล่าเด็กสมัยนี้มักเสียตัวกันในเทศกาลสำคัญ
ไม่ค่ะ มันยังไม่ถึงเวลา
เมื่อไหร่ถึงจะถือว่าโอเค
เมื่อคิดว่าเขาเป็นคนสุดท้ายจริง
อ๋อ
ใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร